สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับก็มาพบกับบอลองในคลิปที่2นะครับกับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ 11 เดือน 3 2565 นะครับคลิปนี้ก็เป็นสูตร 2 เม็ดมัดรวม 4 นอยนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆ ก็ถือว่ามานะครับก็มาอยู่นะครับมาในตัวเน้นนะครับแต่มาแค่น่าจะนอยเดียวหรือเปล่าเมื่อวานนี้นะครับ วานนี้ผมให้ 1 กับ 4 วิ่งรูดที่ 1 ไปตัววิ่งรูดนี้หลุดนะครับพี่ๆ นะครับมาในอีกตัวนะครับมาในตัวเด่นนะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับในโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้ ไม่ปังเหมือนในสูตรแรกเลยนะครับ ก็ผลนะครับ227 กับ 78 นะครับผม ก็ไม่มีนะครับเน้นไปที่ 18 นะครับออก 78 นะครับผม ส่วนรอบพิเศษนะครับ442 กับ 28 นะครับ อันนี้ 442 อันนี้มาตรงๆนะครับมาตรงๆเน้นๆเลยนะครับ มาตรงๆเน้นๆเลยนะครับ42 ในรอบพิเศษนะครับถ้าใครตามก็น่าจะมีโชคกันนะครับผม แล้วก็เลขล่างออก 28 อันนี้ก็ไม่มีนะครับ28 นะครับ รอบปกตินะครับ929 กับ 87 อันนี้ก็ไม่มีนะครับพี่ๆส่วน VIP นะครับผม3034 กับ 74 นะครับก็มาเข้าตัวกลับนะครับผม ในรอบ VIP นี้ถ้าใครเอา4ไปวิ่งรูดนี้ แตกบนแตกล่างเลยนะครับเด้งๆเลยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับผม ในรอบ VIP เนาะนะครับก็มาใน 3443 แล้วก็ตัวเด่นนะครับเพราะว่า 4774 ไม่ได้มีไม่ได้จับให้นะครับผม ส่วนตัววิ่งรูดนี้ต้องขอโทษขออภัยนะครับแล้วก็ตัวเน้นนะครับเน้นผิดรอบนะครับผม วานนี้ 1 ไม่มาเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมแนวทางวันนี้กันต่อเลยนะครับก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ สำหรับตัวเด่นวันนี้ ตัวเด่นวันนี้นะครับผมให้ไปที่ 7 แล้วก็ 2 สายวิ่งสายลูด ผมให้ไปที่ 2 ก็แล้วกันนะครับพี่ผมคิดว่า 2 ก็น่าจะยังไหลนะครับแต่ว่าจะมากี่นอยแค่นั้นนะครับผมจะมานอยไหนนะครับ 7 ก็จะมีนะครับตัวเด่นนะครับผม ตัวเด่นนะครับก็จะมี 70นะครับ72 73 74 79นะครับผม70 72 73 74 79นะครับส่วนในเด่น2นะครับพี่ๆเด่น2วิรุธที่2ผมให้ไปที่22 23 25 28แล้วก็29นะครับผมเมื่อวานนี้ก็ออก28 29แต่ จะออกตัวเดิมก็ไม่แน่นะครับพี่ๆนะครับ24ผมไม่ได้จับให้เลยพี่ๆ24ผมไม่ได้จับให้เลย ถ้าใครชอบก็ตามได้นะครับ24นะครับ ก็หลักร้อยนะครับหลักร้อยผมจะให้ไปที่4นะครับพี่ๆ ก็จะเป็น4 7 3นะครับ4 2 2นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ3ตัวผมชอบเลขเบิ้ลนะครับวันนี้ชอบ22นะครับ ก็ส่วนที่จะเน้นให้นะครับพี่ๆที่จะเน้นให้ในโค้งสุดท้ายนะครับ ผมให้ไปที่72 73 22 23แล้วก็ขออีกตัวคือ28นะครับพี่ๆเนาะนะครับก็ให้ไป5คู่นะครับส่วนที่ชอบนะครับผมก็นี่เลยผมชอบเลขเบิ้ลนะครับวันนี้ก็รอรับชมดูนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพี่ๆเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้รวยๆปังๆกันทุกคนนะครับผมส่วนใครที่รอแนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับผมขออาบน้ำก่อนนะครับขออาบน้ำแป๊บหนึ่งแล้วก็จะมานั่งคิดคำนวณให้นะครับผม นะครับจะรีบลงให้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ